สวัสดีครับ ชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้าย เนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2560 ค่ำวานนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน ทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้าย เนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2560 ซึ่งถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน พระป้ายที่พระที่นั่งอัมพรสถานมีลักษณะเป็นเทวรูปหล่อทรงเครื่องกษัตริยาธิราช พระหัตถ์ขวาทรงพระแสงขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายจีบเสมอพระอุระ เหมือนกับพระสยามเทวาธิราช แต่พระพักตร์ลักษณะเหมือนพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประดิษฐานในซุ้มเรือนแก้วแบบเก๋งจีน จารึกพระประมาภิไธยด้านหลังซุ้มเรือนแก้วเป็นภาษาจีน นอกจากนี้ยังมีพระป้ายที่ประดิษฐานอยู่ในซุ้มเรือนแก้วแบบเก๋งจีน ณ พระที่นั่งเวหาสจำรูญ พระราชวังบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย